เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่อง NeFlipz กับเกม Roblox DriveWorld กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้นะฮะเราก็ได้เคลียร์ quest อันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้เราจะมารีวิวคันนี้ครับผมเป็นอ่า Hellion Hellion นะครับผม Hellion ที่แปลว่าแบบนรกอะไรอย่างนี้เลยนะครับผม <laughs> แบบว่าดุดันเลยคันนี้ผมบอกเลยนะแบบคันนี้มันออกแบบว่าแนวแบบอะไรนะแบบออฟโรดหน่อยๆนะฮะแล้วก็คันนี้เนี่ยผมได้ไปเจอสูตรจูนมาผมก็คือประมาณนี้ฮะคือแรงมากนะ <laughs> คันนี้คือแบบโคตรแรงนะเนี่ยห้าร้อยกว่านะครับเออใครที่แบบยังไม่ได้เก็บก็เอาเลยนะครับผมแล้วก็มาดูสูตรจูนในคลิปนี้ก็ได้นะครับผมส่วนเครดิตเดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างนะฮะนี่หูหูข้ามหูข้ามหมู่บ้านได้อะคือแบบข้ามหมู่บ้านได้คือหืมเหินกันมันเลยทีเดียวนะครับผมคันนี้นะฮะเหมือนจะไม่แรงนะตอนแรกอะแต่ว่าพอมาใช้จริงคือแบบแรงมากแต่มันจะย้อยๆหน่อยนึงนะครับผมเออมันจะย้อยๆแบบแบบอย่างเงี้ยมันจะโยกเยกอ่ะมันจะดิ่งเด้งดึงดึงอ่ะ <laughs> นะครับก่อนที่จะไปชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็เสื้อสวยแบบนี้หาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมมีหลายสีหลายสไตล์นะฮะมาเรามาจุดพลุกันดีกว่าครับเอื้อมมือไปที่ปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe ผมห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกดครับเรียบร้อยครับผมมา Hellion คันนี้ครับผมก็ที่ผมจูนไปเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ตามนี้เลยนะครับผมอึ๊บนี่นะครับตามนี้นะฮะเครื่องเดิมนะครับผมแล้วก็อันนี้ใส่เป็น race นะครับสุดอันนี้ก็สุดเหมือนกันนะฮะ race นี้ก็ใส่เป็น race อันนี้ก็ใส่เป็น race นะครับผมถ้าใส่เป็น supercharge เนี่ยจะช้ากว่าเทอร์โบนะครับจะชาร์จกว่าเทอร์โบนะฮะเออแล้วก็อันนี้ intake ก็ใส่เป็น race นะครับผมเบรกเอ้ยคลัตช์คลัตช์เออคลัตช์ใส่เป็น race แล้วก็ nitro ก็ race นะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกไหมยางก็ยางเป็นยางออฟโรดนะครับผมอ่าแล้วก็เรื่องจูน suspension ก็เอานี้ก่อนนะครับผมอ่าประมาณนี้นะฮะนี่ประมาณนี้ประมาณนี้แคปไปดูได้นะฮะแล้วก็เรื่องของเบรกนะครับเบรกก็ race นะครับสุดไปเลยนะฮะเดี๋ยวแต่งเราค่อยมาแต่งกันทีหลังนะฮะแล้วก็อ่าอันนี้ประมาณนี้นะครับผมการจูนเกียร์นะฮะดูนะฮะผมจะเลื่อนให้ดูช้าๆนะ โอเค ประมาณนี้ครับผมน่าจะได้กันนะฮะมาเรามาแต่งกันดีกว่าคันนี้มันแต่งอะไรได้บ้างนะครับผม <laughs> โอ้โหมาถึงตอนแรกก็ป้ายทะเบียนก่อนเลยเหรอหนูนะครับเอาดิ <laughs> อันนี้ผมยังไม่ได้คิดเลยนะว่าจะเป็นสีอะไรอ่ะเออแต่ว่าป้ายทะเบียนเนี่ยขอเอาแบบว่าเป็นลายอย่างนี้ละกันแบบว่าไม่ต้องจี๊ดมากนะฮะเออแล้วก็ body kit เนี่ยเอาเป็นอะไรเดียวอ๋อเป็นลายเหรออุ้ยเพราะว่ามีลายด้วยอันนี้สต็อกสต็อกคือไม่มีลายเลยเลยนะฮะอ๋อแต่แต่เหมือนลายจะ bug bug กว่าลายมัน bug กว่าทุกคนคือแบบเอ้ยทำไมล้อเบี้ยววะ what the fuck เออลายมัน bug งั้นผมขอแบบว่าไม่เอาลายดีกว่านะครับแล้วก็ roof light นะครับ roof light อ๋อเป็นไฟตรงนี้นะครับติดไว้ก็ดีแล้วนะครับผมแล้วก็ front mod อันนี้เป็นข้างหน้าเหรอข้างหน้าถ้ารถมันบึกบึนอย่างนี้นะฮะแล้วก็ขออนุญาตละกันเอาเป็นอันนี้ดีกว่าเฮ้ยมันทะลุอ่ะอันไหนไม่ทะลุบ้างวะโอ้มันทะลุอ่ะมันชนกันหนาทุกคนคือของเก่ามันมีอยู่แล้วไงเนี่ยอันเนี้ย <laughs> พอมันใส่นี้มันก็เลยแบบกลายเป็นชนเลยนะฮะงั้นขอใส่เป็นนี้แล้วกัน ห้าพัน แล้วก็นี้ลาย อ๋อลายก็อ๋อนี่นี่นี่เอออันนี้ไม่ bug อันนี้ไม่ bug นะฮะแล้วก็อันนี้ bumper sticker นะครับผมเป็นสติ๊กเกอร์ตรง bumper เหรอ student driver อ๋อตรงนี้นะครับผมเป็นป้าย student งั้นไม่เอาดีกว่านะครับอ่าส่วนนี้นะครับผมเป็นเอ่อตรงพวงมาลัยใช่ไหมปึ๊บใช่วะเอาไม่ใช่แล้วอันนี้มันอยู่ตรงไหนวะเอาแล้วหากันหากันให้พลากเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้เฮ้ยนี่ผมหาไม่เจอว่ะทุกคนอะไรวะอ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอ้โหอืมที่แท้ก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะโอ้โหคือแต่งสีเนี้ยผมว่ามันมันนานมากนะแต่งสีเนี้ยมันไม่เหมือน Driving Empire นะครับ <laughs> ผมขอเป็นนี้แล้วกันนะฮะนี่เลยแล้วก็อันนี้รูปข้างบนนะฮะข้างบนเป็นตะแกรงเหมือนไฟมีอยู่แล้วนะฮะขอเป็นอันนี้เลยแล้วกัน <laughs> นี่ได้อยู่แล้วก็ อันนี้เป็นเหมือนน่าจะเป็นลายอ๋อถ้าใส่นี้ไปคือบั๊กแล้วนะครับใส่นี้ไปคือบั๊กนะฮะเฮ้ยหรือว่าเราจะใส่อันนี้แต่ว่าไปเอาลายอันนี้ออกโอ้ก็บั๊กอยู่ดีงั้นใส่แค่นี้แล้วกันนะฮะปึ๊บโอเคอย่างนี้อย่างนี้โอเคครับผมสปอยเลอร์นะฮะดูดิว่ามันติดตรงไหนอ๋อติดข้างบนอืมไม่ได้นะฮะอันนี้ไม่ใส่นะฮะเพราะมันติดข้างบนมันไม่สวย diffuser นะฮะเฮ้ยอันนี้ต้องต้องมีต้องมีเฮ้ยหรือว่าเราจะเอาเป็นจักรยาน <laughs> ผมว่าเอาเป็นจักรยานดีกว่านะครับผมแล้วก็อันนี้อันนี้คืออะไรวะทุกคนเฮ้ยนี่คืออะไรวะอ๋อคือตะแกรงข้างหน้าโอเคเพราะเราใส่เป็นสีดำไปแล้วงั้นเราขอออกแล้วกันนะครับผมตอนนี้เหมือนลายเมื่อกี้มันจะไม่ได้เอาออกโอเค equip โอเคเราต้องกดใส่ก่อนนะฮะลายมันถึงจะออกโอเคครับผมเราไปแต่งสีกันดีกว่าครับเอ้ยล้อก่อนล้อก่อนปะเออ body โอเคเมื่อกี้ body แล้วแล้วก็ล้อมาล้อล้อเนี่ยต้องเอาเป็นแบบว่าถึกๆหน่อยนะแบบไม่ใช่แบบสปอร์ตนะครับผมเอออันนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นรถที่ดูถึกบึกบึนนะฮะเออเอาล้ออะไรดีวะอ่ะผมขอเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผมนี่หนึ่งหมื่นบาทโอ้โหแพงกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยางอ๋อยางไม่มีอะไร <laughs> แล้วก็สีละโอเคมาแต่งสีกันดีกว่า โอเคผมแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยผมก็ได้มาอย่างนี้นะผมนะอย่างที่รู้กันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะสีส้มมาแรงมากนะครับผมผมก็เลยแต่งเป็นเอ่อสีส้มอย่างนี้เลย <laughs> แล้วกันนะครับผมก็ผมบอกเลยว่าเราแบบส้มทั้งใจฮะบอกเลย <laughs> นะฮะอย่างแรงนะเดี๋ยวเราลองไปแข่งให้ดูแบบสักนิดนึงดีกว่านะผมก็คือด่านด่านอ่าแดกนะครับว่าได้กี่วินะฮะเรามาดูกันนะครับผมนี่สวยไปครับผมว่าผมว่าได้อยู่นะสีนี้ผมว่าได้อยู่น่าเป็นสีที่แบบสวยสุดนะตอนนี้นะ <laughs> โหดูดิเซนน่ายังสีส้มอ่ะคิดดูแล้วกันทุกคนเซนน่ายังสีส้มนะฮะเออแล้วเราจะแบบไม่ส้มได้ไงนะครับผม <laughs> โอเคครับมาเดี๋ยวเราอันนี้เป็นเกียร์ออโต้เลยนะครับปุ๊บโอเคดูกันว่าจะกี่วินะฮะเรามาดูกันชืบมา น่าจะประมาณเก้าวิกว่านะผมเพราะว่าผมเคยเล่นมาแล้วนะเอออันนี้ผมเคยเล่นคันนี้มาแล้วนะนี่ เก้าจุดเก้าแปดสาม ครับผมก็คือเก้าวิถึงสิบวิเลยนะครับผมคันนี้โอ้โหคือแบบรถฟรีอะครับน้องๆ <laughs> ก็คือชนะพวกเซนน่าด้วยนะเนี่ยเออไม่รู้ว่าเซนน่าเนี่ยแต่งมาขนาดไหนนะฮะเออสามารถเอาไป drift ได้ด้วยนะนี่ drift แบบเก็บตรงเก็บแต้มอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> ตอนนี้ผมก็ได้คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับผมเพราะว่าผมเติม วี ไอ พี ไปด้วย <laughs> ก็คือถ้าแบบได้สุดอันเนี้ยมันก็จะคูณประมาณ หนึ่งจุดห้าห้า นะครับถ้าแบบเอาสุดอะเออแล้วก็ด่านที่จะ test ให้ดูอีกก็คือ Around the World นะครับผมมามาแล้วผม Around the World นะฮะบอกว่าผมไม่ค่อยจะโหดนะฮะด่านนี้แต่ว่าก็ก็พอเล่นได้อยู่ <laughs> ก็คือไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมด่านเนี้ยนะฮะส่วนมากเล่นแต่แบบแซนดี้อะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ปั๊มนะแล้วก็แดกอะไรอย่างเงี้ยนะด่านนี้คือแบบนะไม่ได้เล่นเลยนะครับผมนะเฮ้ยมันลงข้างล่างนี่หว่านี่เนี่ยอันนี้แหละแบบทุกคนจะได้แบบรู้จริงๆว่าผมไม่ได้เล่นเลยนะด่านนี้นะครับ Around the World นะครับแต่ว่าเป็นด่านที่แบบเหมือนเขาจะใช้วัดอะไรกันนะครับผม <laughs> วัดแบบเหมือนมาใช้ด่านที่แบบเป็นด่าน test รถอะไรอย่างเงี้ยนะฮะด่านเนี้ยเออแต่ว่ามันก็ประมาณนาทีกว่าป่ะด่านเนี้ยถ้าให้ผมเดาแล้วผมจำไม่ค่อยได้นะครับผมชืบโอ้โหคือแต่ว่าเลี้ยวไม่ค่อยจะดีนะคันนี้เลี้ยวไม่ค่อยจะดีแต่ว่าได้ทางตรงนะได้ทางตรงคือแรงเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าทางโค้งก็นะตามสภาพแล้วครับผม <laughs> ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อุ้ยมันเป๋มันเป๋มันเป๋นะฮะ <laughs> คือมันย้วยมันย้วยจริงๆคันนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยอาจจะเป็นอ่ารถบรรทุกนะครับผมเออรถบรรทุกนะก็ดูกันแบบเพลินๆไปเลยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะหักตรงนั้นไปอีกประมาณกี่วิดีวะสักห้าวินะฮะผมจะหักที่ผมพลาดไปสักประมาณห้าวินะครับผมเออพลาดแบบไม่ลงมา <laughs> คือผมจำด่านไม่ได้เอ้ยทุกคนนะแล้วก็ไอ้เขียวๆนี่ผมว่ามันต้องต้องกดให้แบบคุ้มที่สุดปะเราต้องวิ่งไปแบบไปเหยียบให้คุ้มที่สุดโอ้โหนี่โค้งมรณะโค้งมรณะบอกเลยโค้งเนี้ย <laughs> นะครับโค้งมรณะแล้วรถเราแบบคือเลี้ยวไม่ดีนะฮะชึบแต่ว่าทางตรงคือกินขาดนะฮะทางตรงคือกินนี่มาครับน้องๆโอ้โหหนึ่งนาทีกว่าแล้วโอ้โหอะไรวะโค้งเมื่อกี้แบบน่าจะช้าหน่อยนะครับเออก็คือตอนนี้คือแบบหนึ่งนาทีเกือบสองนาทีนะครับผมโอ้โหแต่ว่าเราก็ยังชนะเซนน่าอยู่นะครับผมโหได้ตังค์หมื่นหมื่นเลยนะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้าเอ้ยสองร้อยห้าสิบเลยนะครับผมเนี่ยโอเคผมใครที่แบบได้คันนี้ก็ลองเอาไปจูนตามนี้ดูนะครับผม <laughs> ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยนี้หาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันให้ถึง เจ็ดพัน ซับด้วยนะผมอีกนิดเดียวอีกแบบนิดเดียวจริงๆนะครับผม ลงคลิปนี้ไปก็อาจจะถึงแล้วหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบนะผมแต่ว่าถ้าใครไม่กดก็ช่วยด้วยนะครับผมว่ากด Subscribe ถึง เจ็ดพัน ซับนะฮะเราจะแบบเราจะโกอินเตอร์นะโอ้โหอีกนาน <laughs> น่าจะยากนะครับผมโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีฮะ